สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมารีวิวด่านใหม่กันนะครับ ซึ่งก็จะมารีวิวก่อนกูไปสอบ วันนี้ผมมีสอบนะครับ ผมเลยมาเล่นให้ทุกท่านดูกันนิดหนึ่ง โอ้โห อี ดูชื่อ โอ้โห นี่แหละครับ เขาเรียกว่าไก่เทพทู What the fuck แม่งเล่นกันชักช้าจังวะ รีบเล่นกันไม่ได้ไงวะ มาดิ ตัวตัวว่า ตัวตัวว่า หนึ่งหนึ่งกูว่า โถ่เอ้ย โอเคมา
Go, go, go!
<coughs> โอ้ย ยังเจ็บคออยู่นิดหน่อย <coughs> ไม่สบายกูก็ต้องมาสอบ แต่ไม่เป็นไรครับ จะปิดเทอมแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับ ตัวเกมก็ค่อนข้างสวยดี โง่ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมาก ชาร์จแบตเริ่มงองี้แล้ว แบตมี 2% นะ ผมเล่นมาก่อนหน้านี้นานแล้ว ไม่ได้อัดคลิปเลย เย็ดโด้ ยิงกูส่ง เย็ดแม่ เลือดกูเหลือ 3 ไอ้บัดซบ เอื้อ ไอ้สัตว์โคตรโหดเลย เย็ดแค่ ไอ้สัตว์ โอ้ อยู่ไหน ไม่ถนัดด่านด้วย ด่านใหม่ค่อนข้างสวยมาก อื้อหือ เชียวโคตรเท่ มีกระสุนใช้หน่อยดิ เคลียร์เองทีเนี้ยไอ้หนู เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับศิษย์จ่าตีบล็อก 8 ไอ้สัส ยิงแช่เลย เปลี่ยนลำหน่อยดิ เออ มาแล้ว โอ้ พวกกูเนี่ย โอ้ย แหลก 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 โอ้
Fire in the hole!
เพื่อนกูโดน เล่น โอ้โห แม่งเอ้ย มันโหดอะไรกันขนาดนี้วะ นะครับ ผมปืนกากก็งี้แหละ ใครใจดีก็เป็นสปอนเซอร์ให้ได้ หรือไม่ใครจ้างผมไปรีวิวหรืออะไรนี้ก็ได้นะครับ ผมก็จะได้มีตังค์เติมเกม โอ้ย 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 แหลก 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 โอ้ย เอื้อ นั่นไง ว่าแล้วไง ก็ต้องขอโทษนะครับ พอดีกว่าครับ จบคลิปแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องรีบไปสอบอีก ก็ต้องขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ และถ้าเกิดใครติดต่อโฆษณาหรืออะไรมาก็รับหมดนะครับ จะได้มีตังค์เติม โอเคนะ แคนปัจจุบันนะครับ ผมเป็นหัวแคนของสกิททีวีนะครับ สมาชิกมีทั้งหมด 36 คน ปกตินี่มี 40 คนนะ เตะออกแม่งเลย รำคาญ ปืนก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะกูไม่มีตังค์เติม โอ้โห ปืนในวงล้อก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวผมกะว่าจะเย็นนี้กลับไปเติมสักนิดหนึ่ง ก็ตัวนี้ก็อยู่ VIP 2 เลยนะครับ โอเค ก็ต้องขอกราบลาแล้วนะครับ ผมครับผม